คำสาปวรมันเริ่มทำงาน จารึกไว้ณปราสาทตาเมือนธม หลายคนคงเคยได้ยินใช่ไหมคะคำสาปของพระเจ้าชัยวรมัน แต่ทุกคนยังไม่รู้ว่ามันมีทั้งหมดกี่ข้อแล้วมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ตันจะมาบอกค่ะ คำสาปเจ็ดข้อ แห่งคำสาปพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งจารึกไว้ณปราสาทตาเมือนธมกำลังทำงาน หนึ่ง ผู้ถูกสาปจะถูกทำลายจนสูญสิ้นด้วยลูกหลานของพระเจ้าชัยวรมัน สอง ผู้ถูกสาปจะอยู่ภายใต้การปกครองของผู้อื่นเสมอ โดยจะถูกสยามและฝรั่งเศสปกครอง สาม ผู้ถูกสาปจะเข่นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองตราบชั่วลูกชั่วหลาน เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในยุคเขมรแดง สี่ ผู้ถูกสาปจะต้องเป็นทาสของผู้อื่นตลอดไป ห้า ถูกสาปจะเผชิญกับหายนะและภัยพิบัติทางธรรมชาติ หก ลูกหลานของผู้ถูกสาปจะไม่มีวันรบชนะลูกหลานของพระเจ้าชัยวรมัน เจ็ด ผู้ถูกสาปจะล้าหลังไร้ศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญา อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะคะว่าคำสาปพระเจ้าชัยวรมันที่เราเคยได้ยินเนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง ตอนนี้เราก็ทราบกันแล้วเนอะ แล้วก็อยู่ที่ว่าเราก็ใช้ดุลพินิจก็การนั่งมองปกติละกันว่า สุดท้ายคำสาปเนี้ยมันเป็นจริงหรือเปล่า เอาที่ตาลดูอ่ะเจ็ดข้อใช่ไหมตาลให้เต็มสิบเลย คือไม่มีอะไรแก้คำสาปได้เลย นอกจากเอาฮุนเซนลงอ่ะ มึงแก้ได้แน่นอน